สวัสดีจ้าทุกคนได้ยินเสียงบ่น้อ ไลฟ์สดแน่ก็จอบฟังแต่เพื่อนเนาะจ้าเนาะ แต่ให้ผู้เพิ่นมีความรู้เฮ็ดนำ แต่เราสู้นะ พิธีกรหรือสิเป็นนั่น นักข่าว <laughs> ขอบคุณแม่นาที่เว้านำที่ชมเด้อค่ะ เอ้ย ข่อยคือเฮ็ดบ่เป็นข่อยคือเชิญบ่เป็น ผู้เฮ็ดเล่นก็บ่ว่าดอกว่า ผู้สิเอาจริงนะ ยืนยันตัวตน เพื่อนก็ได้ เฮ็ดไปสิเฮ็ดไปสิสู้ไปจนนาทีสุดท้าย เฮ็ดเล่นไปจนนาทีสุดท้ายมันสิเป็นจั่งใด รู้สึกเป็นงานเป็นการมื้อนี้ อยากเว้านำลูกนำหลานอยู่ผู้ใดสิเอาแท้นั่น เฉพาะผู้เพิ่นสิเอาจริงอะนะ ผู้สิเอาจริงๆน่ะยืนยันตัวตน ส่ำนี้เนาะจ้า ข้อยเฮ็ดพวงมาลัยให้หลานน้อย ไลฟ์สดแหน่ก็จอบฟังแต่เพื่อนเนาะจ้าเนาะ อยากให้ผู้เพิ่นมีความรู้เฮ็ดนำ ใครว่าง แวะมาหน่อย แวะมาบ้านเราหน่อย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เฮ็ดไปแหน่ก็ตัดเฮาออก คะแนนเฮา ผู้เฮ็ดเล่นก็บ่ว่าดอกว่า ผู้สิเอาจริงนะ ยืนยันตัวตนนะ <laughs> ขอบคุณ หัวใจรัวๆ ยัง <laughs> พิธีกรหรือสิเป็นนั่นนักข่าว <laughs> แวบ หายไปจ้อย สวัสดีลูกหลา สวัสดีแม่จันไต รู้สึกเป็นงานเป็นการมื้อนี้ มันกี่ทุ่มแล้วนอนไวแท้ คือว่าเพิ่นมัวไปไลฟ์สดอยู่ เพิ่น มาเด้อ มาลอยมาลัย ลอยมาลัยไหว้ตัวเอง <laughs> กิจกรรมร่วมพรุ่งนี้ มื้ออื่นกิจกรรมวันแม่ มันกี่ทุ่มแล้วนอนไวแท้ คือว่าเพิ่นมัวไปไลฟ์สดอยู่ เพิ่น จ้าพ่อ ก็เชิญแวะ เชิญแวะ <laughs> ไลฟ์สดแหน่ก็จอบฟังแต่เพื่อนเนาะจ้าเนาะ อยากให้ผู้เพิ่นมีความรู้เฮ็ดนำ ตั้งใจเฮ็ดคือหมู่เพิ่น มื้ออื่นกิจกรรมวันแม่ เบิดละ แต่เจ้านายคือคัดกรองคักแท้ติ <laughs> สวัสดีค่ะแม่นา ทำไปร่วมกิจกรรมให้มันแล้ว มื้ออื่นไหว้เจ้าของ แวบ หายไปจ้อย ได้แล้ว 3 ล้านวิว <laughs> ไปกดติดตามเขาแน่ คอมเมนต์เขานำ ฟังก์ชันหมดอายุ แคปชั่นคุณหมดอายุ <laughs> เก่งย้อนหยังล่ะ <laughs> เครื่องมันสิผู้เฒ่านี่สนุก จังว่า โอ้ คันสิได้ซื้อเครื่องใหม่นี่ก็สิคักอยู่เนาะ สนุก จะมันพิธีกรหรือสิเป็นนั่นนักข่าว <laughs> พิธีกรหรือสิเป็นนั่นนักข่าว <laughs> สวยอยู่จ้า <laughs> ขอบคุณค่ะ งั้นๆ แหละ บ่มีความละเอียดอ่อนดอก บ่สวย ยืนยันใบหน้า ยืนยันตัวตน เพิ่นมักแท้ เอ้ย ข้อยคือเฮ็ดบ่เป็น ข้อยคือเชิญบ่เป็น เพื่อนก็ได้ สวัสดีลูกหลา สวัสดีแม่จันไต ไลฟ์สดแหน่ก็จอบฟังแต่เพื่อนเนาะจ้ะเนาะ อยากให้ผู้เพิ่นมีความรู้เฮ็ดนำ สวัสดีลูกหลา สวัสดีแม่จันไต <laughs> สวัสดีจ้า <laughs> เอาแท้บ่ ผู้เอาแท้นั่น แวะมาแน่ คนงาม แม่ไปตอบคอมเมนต์